ช่วยด้วยครับ ช่วยกดไลค์กดติดตามให้จุ่นด้วยนะครับ ฟิล ไอติมไอติมว่ะ ฟิล โอ้ยทำไมรู้สึกหนาวอย่างนี้โอ้ยหนาวจนทนไม่ไหวแล้วโอ้ไม่ โอ้โอ้โอ้หนาวจุงเบยฮะ เดี๋ยวก่อน แล้วเราเนี่ยมาอยู่ที่ไหนกันล่ะเนี่ย โอ้โหเฮ้ยทำไมที่นี่มีเลือดเต็มไปหมดเลยอะ โอ้ แล้วนี่อะไรอะโอ้เราเจอกล่องด้วย โอ้โหในกล่องนี่มีของเล่นด้วยเหรอเนี่ยหรือว่าเรานี่จะอยู่ในความฝัน นี่เลยมีอะไรให้เราเก็บเราก็เก็บให้หมดโอ้ มีหุ่นยนต์ Roblox ด้วยอ่ะสุดยอดไปเลย ไหน ลองเอาออกมาเล่นดิฟุบโอ้ ดูดิครับท่านผู้ชมหุ่นยนต์ Roblox สามารถเดินได้ด้วยอ่ะ มีหลายตัวเราก็เสกหลายตัวเลยและไอ้นี่มันทำอะไรอ่ะไหนลองดูสิวูด ฟืบ ปิ้ง โอ้โห สวยจังเลยอย่างกับพลุแตกแน่ อ้าวเฮ้ยฉันกลายเป็นเจ้าผีการ์ตูน Cat ได้ยังไงกันเนี่ย <laughs> งั้นก็ได้เวลาสนุกของจุนแล้วสิเอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้จุนเนี่ยละเมอติดอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ในป่าแล้วก็เจอของดีให้ผมเนี่ยกลายเป็นการ์ตูน Cat และผมก็จะไปหลอกคนครับโอ้ my god เจอผี แม่จ๋าช่วยผมด้วยฮ่า แบล โอ้แม่สาวน้อยจะไปไหนจ้าโอ้โหแม่สาวน้อยเต็มไปหมดเลยงานนี้ได้จับเด็กกินเหล้าฮ่านี่แน่เป็นไงโอ้โหเราเจอผีทำไงดีเราต้องสู้มันนี่แน่นี่แน่จะสู้ผีเหรอแบล ฮ่าฮ่างานนี้พวกแกจะต้องตายเอาเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ยอย่าลุมกันดินี่แน่นี่แน่มันหลอกฉันเหรอเอาแม่สาวน้อยสู้ผีเหรอนี่แน่โอ้ my god โอ้โห ผมสามารถปล่อย skill ได้ด้วยงั้นเดี๋ยวขอหนีไปตั้งหลักก่อนดีกว่าเฮ้ยมันกำลังจะหนีโอ้โหจนมุมแล้วแปลงร่างไอ้ยอเป็ดโอ้ไม่ฮ่า เป็นไงล่ะแปลงร่างเป็นเป็ดได้ด้วยครับท่านผู้ชมสุดยอดไปเลยหรือเปล่า ว้า คำรามหน่อยเป็นไง เอาล่ะเดี๋ยวเรานี่ไปไล่จับกินเด็กดีกว่าเด็กไปไหนหมดนานไงแม่สาวน้อย งามว่าในที่สุดก็ตายไปหนึ่งแล้วเฮ้เรายังไม่อิ่มเลย เด็กๆหายไปไหนหมดเหรอได้ยินเสียงเด็กๆอยู่แถวนี้นี่นานั่นไงนั่นไงเด็กเต็มไปหมดเลยโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอ้โอ้ โอ้ไม่ขอหนีไปตั้งหลักก่อนผีถูกโจมตีครับโอ้ยโจมตีเหรอว้าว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 โอ้ รู้สึกว่าเจ้าเด็กพวกนี้เอาปืนจากไหนก็ไม่รู้เด็กๆนี่เห็นปืนของผู้ปกครองเอามันเล่นเหรอเฮ้ยเฮ้ยเจ็บเฮ้ยเจ็บเฮ้ยเฮ้ยไม่ไหวแล้วขอไปหนีตั้งหลักก่อนแล้วกันอือเฮ้ยแอบตรงต้นไม้เนี่ยแหละ โอ้โหรู้สึกว่าเป็นผีเปรตนี่จะตัวใหญ่ทำให้มองเห็นง่าย งั้นเรานี่แปลงร่างดีกว่าฟริง เม่เป็นไงกลายเป็นเจ้าผีการ์ตูน cat ใช้ร่างนี้เป็นหลอกคนดีกว่า และแบบนี้นะครับก็เล่นไม่ยากครับก็จะมีแบ่งให้เรานี่กลายเป็นผีแล้วก็เป็นผู้ล่าผีนะครับ ส่วนผู้ล่าผีก็จะต้องหาทางที่จะเอาชีวิตรอดให้ได้จากผีนะครับแบร หลอกเด็กอ้อยตกใจปืนลั่นยิงแบบหัวแตกเลยโอ้ยเจ็บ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 นี่หลบแบบ The Matrix เป็นไง และจะจับกินเลยอืมเป็นไงล่ะโอ้ยเจ้าผีมันจับเพื่อนฉันกินไปแล้วโอ้ไม่โอ้ไม่ถูกกระสุนยิงตูดเจ็บจุงเบยขอหนีก่อนแล้วกันโอ้ my god พวกเด็กๆยิงกันเองเหรอเนี่ยทะเลาะกันเหรอนี่แน่เจอผีจับกินหน่อยเป็นไง อย่าทะเลาะกันนะครับเป็นเพื่อนกันก็ต้องรักกันนะครับท่านผู้ชมโอ้โหเจ้าผีพูดมากนี่แน่ยิงให้ตัวเป็นผุนเลย และแบบนี้ท่านผู้ชมคิดว่าไงน่ากลัวไหมครับแบล
ขอบคุณสมาชิก วี ไอ พี ที่ช่วยสนับสนุนช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราทำตอนใหม่ๆออกมาด้วยนะคะ